เมื่อวันเสาร์ที่ 30 มีนาคม 2567 ดร.ธีร์ ภวังคนันท์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีมอบโล่รางวัลเกียรติบัตร โครงการโรงเรียนคุณภาพและศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่ ประจำปีการศึกษา 2566 จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ร่วมด้วยศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา และโรงเรียนในสังกัด 145 โรงเรียน ณ หอประชุมพระมิ่งเมือง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 โดยมีนายสกุล แก้วพิกุล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขต ผู้อำนวยการกลุ่ม ศึกษานิเทศก์ คณะผู้บริหารสถานศึกษา ครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน เข้าร่วมงานกว่า 500 คน ซึ่ง ดร.ธีร์ ภวังคนันท์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มอบโล่รางวัลเกียรติบัตร โครงการโรงเรียนคุณภาพและศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา พร้อมเยี่ยมชมและให้กำลังใจคณะครูและนักเรียนในการจัดนิทรรศการ แสดงผลงาน Best Practice และได้มีการเสวนาในหัวข้อจะทำอย่างไรเพื่อให้โรงเรียนมีคุณภาพ เพื่อพัฒนาการศึกษาต่อไป สารคาม 3 โอเค Soft Power All Education เด็กสารคาม 3 ได้เรียน เรียนดี มีความสุข